และต่อจากนี้ครับ เราจะได้พบกับมวยคู่เอก ผู้ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เจ้าของตำแหน่งตวนเป๋เกียรติคมสิงห์กับผู้ท้าชิงสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
ครับถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นครับตวนเป๋เกียรติคมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ส่วนน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับสูงเท่ากันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ตามฟอร์มแล้วคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสี่ครั้งครับ ครั้งแรกนั้นเสมอกันที่ช่องเจ็ดสีครับ ครั้งที่สองสิงห์พยัคฆ์ไปชนะที่ใต้มาครับ แล้วครั้งที่สามตวนเป๋กับสิงห์พยัคฆ์มาชิงแชมป์ว่างของหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ได้ตวนเป๋ชนะไปและล่าสุดทั้งคู่ไปเสมอกันที่จังหวัดศรีสะเกษมาครับ นี่ครั้งที่ห้าแล้วครับโดยตวนเป๋เป็นการ เอาแชมป์ป้องกันเป็นครั้งแรกของตวนเป๋แล้วครับกับสิงห์พยัคฆ์เป็นครั้งที่ห้าวันนี้ครับ
คู่นี้ครับ น่าสนใจครับเพราะว่าสถิติ ฟอร์มนั้นเหมือนกันเด๊ะเลยครับ ชนะกันคนละครั้งเสมอกันสองครั้ง และไฟนี้ไฟที่ห้าต้องลุ้นแล้วครับว่าใครจะเข้าป้าย
เรียกว่าเสมอกันครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สี่ฮะ ครั้งที่หนึ่งในเสมอที่นี่นะครับช่องเจ็ด และล่าสุดไปเสมอที่อบตหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ว่ากันว่าคาใจแล้วครับ เป็นมวยที่แฟนมวยอยากดูผู้ชมอยากชม
มวยอีสานใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ ส่วนเป๋นั้นตาลสุมอุบลราชธานี ส่วนสิงห์พยัคฆ์นี่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษครับ พื้นที่ติดต่อกันครับใกล้ใกล้กันมากครับ
คู่นี้ อาวุธเด็ดๆนะครับตวนเป๋ เตะขวาที่ว่าเป็นจอมเตะแข้งเหล็กครับ เตะได้แน่นเตะได้หนักครับ
เป็นมวยที่มีเสน่ห์แฟนติดตามชมกันเยอะครับวันนี้ตวนเป๋ โดยเฉพาะพี่น้องอุบลราชธานีครับ คุณไพศาลลิ้มสิริหรือว่าป่าอุเมืองอุบลผู้จัดการใหญ่ครับชมหน้าจอตู้อยู่ที่เมืองอุบลนู่นครับ
ครับในขณะที่สิงห์พยัคฆ์ครับ นี่ถือว่าเป็นยอดฝีมือจอมฝีมือคนหนึ่งครับอาวุธมีความหลากหลายแล้วก็จะโชว์ศิลปะมวยไทยได้อย่างโดดเด่นหลายครั้ง
ก็เป็นศิษย์
เป็นศิษย์รักของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญชัยยมดิษฐ์ครับ
อ่า อ่ายังศึกษาอยู่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอยู่ครับ เป็นนักศึกษาตัวอย่าง
เอาครับคนละทีเลยครับ แม่ อาวุธออกไปก็เสียงกรีดกราดแล้วครับกองเชียร์
เรียกว่าเจอกันทุกครั้งชกกันทุกครั้งจะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนครับเกียรติอาบทุกครั้งครับ ถึงดีกาทุกครั้ง แต่ยิ่งครั้งนี้ครับสิงห์พยัคฆ์เนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกินอยากได้แชมป์ร้อยสามสิบปอนด์เจ็ดสีมาครองเหมือนกัน ดันดันแล้วสับไปข้างล่างครับสิงห์พยัคฆ์
โอ้ดูครับยกแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องดูเชิงเลยครับ เราเจอกันมาสี่ครั้งนั้นรู้เลยครับว่าใครมีอะไรทีเด็ด เอาครับ
อ่า
ชูมือแบบมวยสมัครเล่นครับ
อ่า
ยกแรกผ่านครับ
ครับ ยกแรกผ่านไป ดูใจดูจังหวะกันพอสมควรแล้วครับแม้ว่าจะเคยชกกันมาแล้วแต่ว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของทั้งคู่สูงมาก มวยจากนาตาลสุมอุบลกางเกงสีแดงครับต่วนเป๋น้ำเงินกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับสิงห์พยัคฆ์
โอ้แข้งขวาครับ เตะด้วยหลังเท้าครับเสียงดังปับแล้วครับเอาครับซ้ายคืน คู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะครับหมัดมาโอ้ยเจอแข้งศอก กึ่งศอกครับแต่ว่าจิ้มหมัด
ซ้ายเอาไว้ยืนจริงๆครับต่วนเป๋ ขวาทำงานตลอดครับเมื่อกี้เตะขวาเบิ้ลสองดอกเอาคืนเหมือนกันสิงห์พยัคฆ์ บังไม่ทันครับวงในของต่วนเป๋ดัน
โอ้นี่ครับ เตะขวานั้นเตะหนักเข่าน่ากลัวครับของต่วนเป๋ ลองดูครับสิงห์พยัคฆ์โดนครับมา ยืนใกล้ๆ
ซ้ายเอาไว้ยืนจริงๆครับต่วนเป๋นี่ฮะขวาเตะไม่โดน วันนี้สิงห์พยัคฆ์มาแบบสุขุมนุ่มลึก
คู่นี้วัดกันทุกยกทุกระยะ ใครพลาดมีโอกาสลงเปลครับ
กองเชียร์มาเยอะเหมือนกันครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงฮะ
โอ้นี่ครับขยับปุ๊บเตะทันทีครับสิงห์พยัคฆ์ วันนี้กะแข้งซ้ายไว้ ป้องกันโดยเฉพาะนะครับ
รู้ทางหนีทีไล่กันดีฮะ ภาษามวยบอกชกกัน จนจำกลิ่นตัวกันได้แล้วล่ะครับ
เอาครับ เตะไม่ทัน อ้าวครับโดนแล้วครับตอนนี้ตัวไปสับเสียบเข้าไปอีกที โอ้สามดอกก็แข้งขวาขึ้นบน
เน้นศิลปะสวยงามครับสิงห์พยัคฆ์ อ้าวซ้ายทำงานไปเรื่อยๆครับ
เอาครับดูครับเตะขวาแล้วพับขาไว้โอ้ยมา
ขวาของตุ่นเต๋นี่หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ทรงพลังจริงๆ
โอ้แล้วดูครับต่างคนต่างโดนคนละที เอาจังหวะนี้ครับดูครับต่วนเป๋พยายามจะไล่แขนจะเด้งตีให้ได้นั่นแหละตีอ้อมขาครับดูสิครับ เอาครับคนละทีโอ้ตอนนี้เสริมครับ เสริมเข่าซ้ายมาแล้วครับต่วนเป๋
เรื่องยังไม่ร้อนครับ ค่อยๆร้อนไปทีละนิดทีละนิดของต่วนเป๋ แล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมครับเป็นมวยที่ไม่เอาเปรียบคนจัดและไม่เอาเปรียบคนดูเหมือนกันต่วนเป๋คนนี้
โอ้ในวันนี้มั่นใจครับ แต่ว่าปล่อยให้เตะกันง่ายๆครับไม่บังไม่กันนี่อันตรายครับทั้งคู่เลยครับ แข้งซ้ายอีกแล้วครับ
สิบ
โอ้ สนามกีฬาของจังหวัดลพบุรีครับ
เดินทางมาถึงยกที่สามแล้วครับคู่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจ็ดสี ส่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ครับอุบลน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์จากศรีสะเกษครับ
มาดูต่อครับตวนเป๋ครับยังเดินเหมือนเดิมอ้าวครับขวาคนละที
เกมเปิดแล้วครับวันนี้ตวนเป๋ยกนี้
ซ้าย ซ้ายโอ้
โอ้โหย้ำสองดอกเน้นๆหนักๆ
สองดอกครับ เอาครับดูครับคืน คืนโอ้
โอ้
เอาครับไม่ยอมครับตวนเป๋โยนเข่า เจอแข้ง
โอ้โหเน้นเน้นทุกจังหวะเหมือนกันครับสิงห์พยัคฆ์
โอ้เอาครับดูครับใครจะได้เสียบมาเสียบมาครับดูครับจะทำยังไงจะโต้ยังไง อ้าวแย่ครับแย่ก่อน
ดูครับจังหวะจังหวะดีดขวาของสิงห์พยัคฆ์แกดีดแรงดีดเร็วครับ
โอ้เอาครับไม่ยอมอยู่ในมุมในเชือกครับสิงห์พยัคฆ์ ส่วนเป๋ยังไม่ละความพยายามครับเจอแข้งเอาการไว้ก่อน เจอล่างเจอแข้ง
โอ้
คืน
มีครับบรรจงเตะเลยครับ
เอาครับมีแถมมาครับ
เอาอีกดอก
คืนอีกดอก
โอ้ หนักหนักแรงแรงครับ
เอาครับดูครับมาคืน
โอ้
โอ้เตะแล้วคาครับไม่ยอมครับต่วนเป๋
โอ้ มาแล้วครับสมองมวยของสิงห์พยัคฆ์เริ่มทำงานแล้ว
โยนเข่า เอาแล้วครับวันนี้ใครดีใครอยู่ครับเตะล่างโยนเข่าขวา เด้งเข่าเด้งสองดอก
ลูกในลูกในลูกใน
เอาสาม โอ้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ
นอกกับในแล้วตอนนี้ดูกันตรงนี้นะครับ วงนอกของสิงห์พยัคฆ์วงในของต่วนเป๋
ขวาเต็มเต็ม
โอ้ย ขวา ไม่ให้จับคอสิงห์พยัคฆ์นั้น
โอ้ไม่ซ้ำครับ
น้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะ ไม่ซ้ำไม่เติมคู่ต่อสู้
เอาครับ ฟังเสียงเชียร์ครับ เตะขวามายังบังแข้งขวาติด
แบบฉลาดโอ้โหแกเตะยังกระตกกระสอบทรายครับ
ขวาอีกดอกเต็มเต็ม โอ้ เอาครับดูครับ ดูครับ หมัดอ้าวไม่ยอมให้จับแล้วครับ ดันแข้ง
ไม่ให้จับในครับ
โอ้เสียบขวาได้ โอ้โห นี่คือกองเชียร์นี่คือบรรยากาศในสนามครับสดสด
ต่อยหมัดก่อนแล้วดันดันวงในนี่ สิงห์พยัคฆ์ต้องกันนะ
อ้าวครับ
ไม่กันแล้วตีสู้เลย
เสียบมาครับดันครับเสียบคืน
ทุกจังหวะเหมือนกันครับโต้ไปแล้ว
โอ้แข้งซ้าย
ชิงเตะก่อนนะขวางเอาไว้
เตะขวาขึ้นมาครับ
โอ้โห
อ้าวใครจะได้เสียบเสียบ อ้าวดันดันใครจะได้เด้ง
วงใน วงใน
เสียบมา
ต้นเป๋
โอ้โหล็อกแล้ว
ล็อกเหนียวจริงๆครับ แต่ดูจังหวะวงนอกครับเตะขวาของสิงห์พยัคฆ์
อ้าวครับอีกแล้วครับนอกกับใน หมดยกครับหมดยก
โอ้ สมศักดิ์ศรีสมราคา
โอ้ สุดยอดครับ
นี่คือมนต์เสน่ห์เจ็ดสีเหรอครับ
เดี๋ยว พักก่อนครับพักให้น้ำก่อนครับ
แล้วครับสามยกที่ผ่านมานี่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ครับสนามมวยนครศรีธรรมราชก็จะมีมวยรายการกุศล ก็ไปดูกันครับ เพราะว่ามวยไทยเจ็ดสีไปทุกที่ทั่วทุกส่วน
เดินทางมาถึงยกที่สี่แล้วครับ สามยกนั้นสู้กันเต็มที่นะครับ จังหวะสมองมวยของสิงห์พยัคฆ์ แล้วก็พละกำลังเกมบุกของต่วนเป๋
โอ้มาแล้วครับตอนนี้คนหนึ่งเตะได้ดีเด้งเท้า อ้าวรวบ อ้าวแล้วครับ ดันมาดันมาดันมา
เอาไม่ลงไม่ลงลงไม่ลงไม่
รวบรวบ ลงไปทั้งคู่ครับโอ้ไม่ยอมกันครับ แม่แล้วดูขาเถอะครับยืนข้างเดียวแกยืนได้สบายครับต่วนเป๋
โอ้ ซ้ายเอาไว้ยืนจริงๆครับ ขวานี่ทำงานทุกอย่างสักกระเบือยันเรือรบโอ้ยเตะขวา
โอ้เตะซ้ายดอกนี้ครับเอาครับจับได้แล้วก็นี่แหละครับต่วนเป๋ ได้แล้วก็การครับแข้งเข้าตา โอ้ไม่ยอมครับแล้วก็ล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับสิงห์พยัคฆ์
เอาแล้วครับ โอ้ลูกฟัดลูก้ดุ
โอ ลูกนี้ครับ
วงในครับ
ดูครับดี
สิงห์พยัคฆ์ก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับตี่คืน
อ้าวตามครับตามครับ นี โอ้เอาครับอีกครั้งครับ
การ
ได้ไม่ได้แข้งแข้งสองครับเตะไม่ละไม่ลงแล้วครับ ดูจะทำอะไรต่ออ้าวงางาง่ายไม่ยอมกันครับ
โอ้กรรมการก็เหนื่อยเหมือนกันครับคู่นี้ดูจังหวะแรกของสิงห์พยัคฆ์ครับ วงนอกนี่ต้องให้เขาแล้วครับสิงห์พยัคฆ์แต่วงในก็ของต่วนเป๋
โอ้ดูครับ
จังหวะวางแข้งซ้ายขวาของสิงห์พยัคฆ์นี่ก็ทำได้ดีครับ
อ่าตอนนี้ครับต่วนเป๋เพลาแล้วครับเพลาการบุก เตะขวาเข้าไป เด้งข่าวเด้งขวาไปสอง โอ้โหแล้วดูครับลูกการของต่วนเป๋
หลุดไม่ได้พลาดไม่ได้เหมือนกันครับต่วนเป๋ เตะแล้วพับขา เอาคืนเหมือนกัน
โอ้ เอาแล้วครับได้คนละที ไม่มีปัญหา เอามาดูต่อครับดูต่อ
เกมนั้นยังไม่ห่างแล้วครับ สิงห์พยัคฆ์ต้อง เป็นฝ่ายเบียดบ้างแล้วตอนนี้จังหวะให้ออกก่อนหลัง
โอ้ เอาครับ
เป๋เพลาๆบุกลงไปหน่อยครับยกสี่
ดูครับ มุมนี้อีกแล้วครับ มุมอาถรรพ์ใครจะได้ขยับขยับขยับโอ้โดนครับแข้งขวาโดนคืน โอ้ต่างคนต่างได้ครับ
คนละทีแล้วฮะเจ้าเจ้ากันไป
อ้าว
เป็นการ
มาครับ
ผ่อนผ่อนหายใจลงมาหน่อยเกมยกนี้
อีกตัวแข้งขวาครับ โอ้ได้กินเปล่าหนึ่ง
โอ้ ต้นเป๋นี่วงในจับตีดีนะครับ
โอ้แต่ตอนนี้ครับ
ถ้ามาถอยเต้นอย่างนี้ถือว่าเป็นเกมของสิงห์พยัคฆ์เขาเลยแหละครับ
เอาครับดูครับอีกครั้งครับอีกครั้งครับแข้งขวา อ้าวรวบรวบครับ อ้าวแยกครับแยกครับหมดหมดยกแล้วครับ
โอ้
โอ
ถึง้ดีกาแล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงระฆังครับเอาครับยังมีเวลาอีกหนึ่งยกยกต่อไปยกนี้พักให้น้ำกินกาแฟสักครู่ครับตำแหน่งไม่รวมก่อนชกหลังชกนะครับ
สามนาทีที่เหลือแล้วล่ะครับคุณธนกร
ครับ
ยกสุดท้ายครับ ว่าฉันจะอยู่กับตนเป๋เจ้าของตำแหน่งหรือว่าจะเปลี่ยนเอวมาอยู่ที่สิงห์พยัคฆ์ จบยกนี้รู้ผลแล้วครับ
ต้องเรียนแฟนมวยครับ คู่เอกคู่นี้นะครับวันนี้ครับ เฉพาะรางวัลพิเศษไม่รวมค่าตัวครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทครับ
เอาแล้วครับ
โอ้ไม่มีที่ไหนแล้วครับที่ให้เยอะขนาดนี้
ยกสี่ นวม แล้วกรรมการให้สัญญาณชกแล้วครับยกสุดท้าย ตัวเป๋กางเกงสีแดงครับสิงห์พยัคฆ์น้ำเงิน สิงห์พยัคฆ์พยายามจะขวางวงในครับ
โอ้เอาละครับ หมุนครับหมุนแล้วก็เสียบ โอ้กันไว้ครับตีทั้งกันนั่นแหละครับ
เป็นการออกอาวุธไว้ก่อนครับ ตีหนักตีเบาตีไว้ก่อนเสียงเชียร์นี่ดังทั้งสองมุมเลย
แล้วดูสิครับ
เป๋นั้น เพลาๆครับออกมาจุดๆแล้วก็เดิน
โอ้ เด้งเท้าครับเด้งเท้า ตีตีตี ตีตีอ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
โอ้เกมยังเบียดจริงๆนะครับ
โอ้โหคู่นี้ครับ
เกมบีบให้ตนเป๋เดินอีกแล้วครับ
โอ้ลื่นครับ
อ้าว
ตัวเองล้มครับ
คนลื่นทีหลังตนเป๋ครับ
เอาครับแข้งขวาครับมา
โอ้โหวิ่งเข้ามาโดนแข้งขวา
ดูครับ
จังหวะเตะหลุด
โดนศอก
ขวาอีกแล้วครับ
เอาดูครับดูครับดูครับใครจะได้เอาการ
ขวางเอาไว้
การการก้าวครับ โอ้คู่นี้
อย่างนี้หัวใจอยู่ตาตุ่มทั้งสองมุมแล้วครับกองเชียร์ มวยไทยไก่เดือยครับอะไรก็เป็นไปได้ และนี่คือมนต์เสน่ห์ของเจ็ดสีครับ รายการบันเทิงครับสนับสนุนศิลปะมวยไทย
ก็รักษา ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับของเรานั้นเป็นการส่งเสริมการกีฬา ตอนนี้ทั้งคู่ต่างพอใจในผลงานครับนี่ครับฝั่งมุมแดงครับต่วนเป๋เจ้าของแชมป์
มั่นใจทั้งสองมุมแล้วครับสิงห์พยัคฆ์ก็มั่นใจ
แล้วก็นี่ฝั่งของต่วนเป๋ครับกองเชียร์ โอ้ตอนนี้ยืนห่างครับในขณะที่สิงห์พยัคฆ์เองครับก็มั่นใจครับ
หนักอยู่ที่กรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านอีกแล้ว
โอ้โหแล้วดูสิครับ
ตามสายตาต้องละเอียดแล้วครับตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสุดท้ายเลยครับ ว่านักมวยนั้น ไม่เข้าไม่ทำกันแล้วครับ กรรมการณรงค์ธนจันทร์ก็พยายามให้นักมวยออกอาวุธกันอีก แต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้คุณธนกรไม่ไม่มีใครกล้าแล้วนะครับกลัวพลาด จบแล้วครับเสียงระฆังยกสุดท้าย ผู้ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจ็ดสี ตนเป๋ครับเจ้าของตำแหน่ง วันนี้ป้องกันนะครับสิงห์พยัคฆ์นี่คือผู้ท้าชิง เราจะมีการประกาศคะแนน ของมวยคู่นี้บนเวทีครับโดยคุณธนกรครับพิธีกรของเราจะขึ้นไปบนเวทีแล้วครับ ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีสมราคากับคู่ชิง คู่ป้องกันแชมป์ครับ ไม่ว่าแชมป์จะอยู่ที่ตนเป๋หรืออยู่ที่สิงห์พยัคฆ์ ก็ถือว่าสมราคาแล้วครับ แชมเปี้ยนเจ็ดสีในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ กองเชียร์ก็ยังลุ้นกันระทึกเลยทีเดียว คะแนนยังรออีกสักครู่เดียวครับ นี่กองเชียร์ของต่วนเป๋ครับ จากเมืองอุบลดอกบัวงาม บ้านของต่วนเป๋ครับนาตาลสูงอุบลราชธานี กันทลักษ์กับศรีสะเกษกันทละกันทลักษ์ศรีสะเกษกับอุบลครับ จังหวัดพี่จังหวัดน้องครับ อีสานใต้ทั้งคู่ คะแนนขึ้นไปแล้วครับ เราไปฟังเสียง คุณธนกรบนเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมและแฟนมวยที่เคารพทุกท่าน ต่อไปนี้เป็นผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน กรรมการสนองอวมอิ่มให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่างให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการธนวัฒน์วงศาสารให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบแปด ผลการแข่งขันฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน และได้เป็นแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีคนใหม่ครับ สิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง